วัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่บนถนน Kölner Straße นะคะ วันนี้เราจะแนะนำร้านอาหารอร่อย สมุยไทย Restaurant นะคะ อยู่เมืองดุสเซลดอร์ฟถนน Kölner Straße Number สี่สิบห้า นะคะ แถวนี้เขาก็จะดังที่สุดในเมืองดุสเซลดอร์ฟณตอนนี้นะคะ เป็นอาหารไทยแท้ original ไทยนะคะ ดูได้ค่ะตามเมนูเขา ร้านเขาก็กว้างขวางนะคะ เมนูเขาก็แบบว่ามีของแปลกๆเยอะ เช่นข้าวเหนียวหมูปิ้ง ส้มตำ แกงส้ม ปลานึ่งมะนาว น้ำพริกปลาทู ข้าวมันไก่ มีหมดนะคะร้านนี้ ดูได้ค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดเที่ยงถึงบ่ายสามยกเว้นวันอังคารนะคะ วันอังคารวันหยุดเขา แล้วก็ช่วงเย็นเปิดหกโมงถึงห้าทุ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็มาทานได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในก่อนค่ะ ข้างในร้านก็กว้างขวางนะคะ ดูสิคะ กว้างขวางไหม ร้านก็กว้างขวางมาก ดูสิคะ กว้างขวางใหญ่โต ร้านเขาก็จะสไตล์เงียบๆนะคะ ยังไงก็มาใช้บริการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ